สมรรถนะการบริการที่ดี Service Mind เอส อี อาร์ วี ความหมาย คือความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ ตัวบ่งชี้ หนึ่ง การปรับปรุงระบบบริการ สอง ความพึงพอใจของผู้รับบริการหรือผู้เกี่ยวข้อง ระดับคุณภาพตามตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การปรับปรุงระบบบริการ ระดับคุณภาพระดับสี่ ศึกษาความต้องการของผู้รับบริการนำข้อมูลมาปรับปรุง และพัฒนาระบบบริการในเกือบทุกรายการอย่างต่อเนื่อง ระดับคุณภาพตามตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่สอง ความพึงพอใจของผู้รับบริการหรือผู้เกี่ยวข้อง ระดับคุณภาพ ระดับสี่ ผู้รับบริการร้อยละแปดสิบขึ้นไป มีความพึงพอใจระดับมาก ระดับสาม ผู้รับบริการร้อยละเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า มีความพึงพอใจระดับมาก ระดับที่สอง ผู้รับบริการร้อยละหกสิบถึงหกสิบเก้า มีความพึงพอใจระดับมาก ระดับหนึ่ง ผู้รับบริการน้อยกว่าร้อยละหกสิบ มีความพึงพอใจระดับมาก การสร้างคุณภาพการให้บริการ หนึ่ง การปรับปรุงระบบวิธีการทำงาน สอง การปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในการทำงาน สาม การปรับปรุงเจ้าหน้าที่หรือบุคคล วิธีการทำงาน หนึ่ง บุคคลเจ้าหน้าที่ สอง คุณภาพการบริการ สาม สิ่งแวดล้อมในการทำงาน หลักห้าสอ ห้าสอของประเทศญี่ปุ่น หนึ่ง เซริ สอง เซตง สาม เซโซ สี่ เซคิสึ ห้า ซิสึเกะ ห้าสอของประเทศไทย หนึ่ง สะสาง สอง สะดวก สาม สะอาด สี่ สุขลักษณะ ห้า สร้างนิสัย หลักพื้นฐานหกข้อการให้บริการ หนึ่ง ทำให้ผู้รับบริการพอใจ สอง อย่าให้ผู้รับบริการอยู่รอนานเกินไป สาม อย่าทำผิดพลาดจนผู้รับบริการเดือดร้อน สี่ สร้างบรรยากาศหน่วยบริการ ห้า ทำให้ผู้รับบริการเกิดความคุ้นเคย หก เตรียมความสะดวกให้พร้อม สามเหลี่ยมการบริการที่ดี Triangle Service ของคาร์ล อาเบก ผู้รับบริการสามเหลี่ยมประกอบไปด้วย ข้าราชการหรือพนักงาน ระบบงาน กลยุทธ์แผนงานหรือกิจกรรม คุณลักษณะการบริการที่ดี เจ็ด ประการ S Smiling บวก Sympathy หมายถึง ยิ้มแย้มบวกเอาใจใส่ E หนึ่ง Early Response หมายถึงตอบสนองต่อความประสงค์ R Respectful หมายถึงให้เกียรติแสดงความนับถือ V Voluntariness Manner หมายถึงสมัครใจบริการเต็มใจทำ I Image Enhancing หมายถึงรักษาภาพพจน์ผู้ให้บริการและองค์กร C Courtesy หมายถึงอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนโยน E Enthusiasm หมายถึงมีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง วิสัยทัศน์การพัฒนาระบบราชการไทย พัฒนาระบบราชการไทยให้มีความเป็นเลิศ สามารถรับรองการพัฒนา ประเทศไทยในยุคโลกาภิวัตน์โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และประโยชน์สุขของประชาชน เป้าประสงค์หลักการพัฒนาระบบราชการไทย หนึ่ง Better Service Quality พัฒนาคุณภาพการให้บริการประชาชนให้ดีขึ้น สอง Rightsizing ปรับปรุงบทบาทภารกิจและขนาดให้มีความเหมาะสม สาม High Performance ยกระดับขีดความสามารถและมาตรฐานการทำงานให้อยู่ระดับสูงเทียบเท่าสากล สี่ Democratic Governance ตอบสนองการบริหารในระบอบประชาธิปไตย ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการไทย หนึ่ง การปรับเปลี่ยนกระบวนการและวิธีการทำงาน สอง การปรับปรุงโครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดิน สาม การรื้อปรับระบบการเงินและการงบประมาณ สี่ การสร้างระบบบริหารงานบุคคลและค่าตอบแทนใหม่ ห้า การปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์วัฒนธรรมและค่านิยมองค์กร หก การเสริมสร้างระบบราชการให้ทันสมัย เจ็ด การเปิดระบบราชการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ค่านิยมสร้างสรรค์ข้าราชการไทย Core Value หนึ่ง กล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง สอง ซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ สาม โปร่งใสตรวจสอบได้ สี่ ไม่เลือกปฏิบัติ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน คุณลักษณะข้าราชการไทยยุคใหม่ I am ready I Integrity หมายถึงการทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพ เอ หนึ่ง Activeness หมายถึงขยันตั้งใจทำงานเป็นการปฏิบัติงานเชิงรุก M Morality หมายถึงมีคุณธรรมเป็นระบบของคุณธรรม R Relevancy หมายถึงเรียนรู้ปรับตัวให้ทันสมัยด้วยความเป็นเลิศในวิชาชีพ E Efficiency หมายถึงทำงานมุ่งประสิทธิภาพ เอ สอง Accountability หมายถึงมีความรับผิดชอบ D Democracy หมายถึงมีความเป็นประชาธิปไตย Y Yield หมายถึงการทำงานที่มุ่งเน้นผลงาน หลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีหรือหลักธรรมาภิบาล Good Governance หนึ่ง หลักนิติธรรม สอง หลักคุณธรรม สาม หลักความโปร่งใสตรวจสอบได้ สี่ หลักการมีส่วนร่วม ห้า หลักความรับผิดชอบ หก หลักความคุ้มค่า หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ สังคหวัตถุสี่ ทาน การให้ปันสิ่งของแก่คนที่ควรให้ ปิยวาจา เจรจาด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวาน อัตถจริยา ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สมานตา วางตนให้เหมาะสมกับฐานะของตน